การผัดมะเขือกับไข่ นะ มะเขือกับไข่ให้ให้ดีน้ำมันลงไปก่อน หยอดมันนิดหน่อยนะมันนิดหน่อยโอเคประมาณนี้ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป เอาล่ะ กระเทียมเจียว ก็ตอกไข่ใส่ลงไป เมื่อวานก็พรุเย็นก็ผัด ประมาณนี้นะประมาณนี้แล้วเราก็ใส่มะเขือลงไป นะโอ้ เห็นไหมครับน่ากินไหม น่ากินไหมครับโอ้โห เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน นะแล้วก็ เสร็จแล้ว มะเขือผัดไข่ ร้อยไม่ร้อยก็ลองเล่ลองเล่ร้อยไม่ร้อยก็ลองเล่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 ไม่ลองไม่รู้นะไอ้นี่ลูกเขือไอ้นี่ผักบุ้งไอ้นี่ไข่ลูกเขือแต่คนละเขือกันนะคนละเขือนะจ๊ะ มะเขือมะเขือยาวอันนี้นะทำได้หลายทิ้งนะไอ้ที่ยาวๆนะไอ้นี่มะเขือกลมนะก็อมได้นะผักบุ้งก็เป็นยานู้ยเดี๋ยวไปกินกัน